แปมนี่หนูจะกลับบ้านแล้วนะ หนูหวีผมก่อน อ่า หวีผมให้หนูหน่อยสิ อืมมองใครอะลูกหืม วายจุ๊บจุ๊บแล้วจีหืมจะเอาแล้วเหรอ จะเอาแล้วเหรอลูก อ่ะ หวีผมหน่อย วาย Hello good morning how are you
อืม
Good morning ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเอาเข้าเต้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหลับ ไม่งั้นต้องให้
Good morning ค่ะ
เพราะเดี๋ยวชิคจะต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
โอ้ โอ้ Good morning ว่าไงคะลูก ว่าไงคะลูก หืม นี่จะกลับบ้านกันแล้วนะ รู้เปล่า รู้เปล่าคะ นั่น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 
เปิดเต็มที่
นั่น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 คนเก่งเจแปน